เย็นอะ
บันไดอยู่บ่ด้วยวะ
เหมือนกระเช้าเลย
บันไดอยู่บ่
ก่อนจะขึ้นได้ถึง
เมื่อไหร่จะขึ้นถึงนี่
ไม่ไกลครับ
ขอบใจมากมาก
ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 17
มาม่าอยู่ไหนอ่ะ
8 ชั้นมันมา17ยังไง
เร็วๆ
มาม่า
นาทีแล้ว
กาแฟสอง
คอนสองอันนะครับเป็นหนึ่งชั้น
แม่ เห็นไหม เห็นยังไหม
เหรอ
ไม่เห็นเหรอ
ต้องเจ๊
นั่งยืนนั่งตรงไหน
เห็นยังแม่
เอาทีชาติมาก่อน
บอก พอละ
ไม่ถ่ายเห็นละอันนั้น
จ้าแยกกับไม้ยืนอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม ภาพไหม เป็นภาพเลย ขออนุญาต
เดี๋ยวกันขออนุญาต
นี่นะ จะเอาพูดกัน เอาไปเอาห้องกว่าอันนั่นดีกว่าไม่ไปได้นั่น
ฟังจะฟังข้างเนี่ยฟังจะได้เจ้าหอแล้วก็ฟัง เจ้าหอท้ายถูกต้อง มอเตอร์ไซค์หลวง หลานพอ
วัตถุโบราณเก็บไว้ คู่กัน
ที่งามวันนะ
เอออย่างเขา เออย้ายแล้วผมมาถ่ายนะ
นะครับ3 ปีก่อนฮานอยเนี่ยน้ำท่วมใน1 อาทิตย์เลยนะ เพราะจากนั้นอยู่ที่ เราจะถึงกินข้าววันนี้ผมจะนั้นขนาดของว่าทานข้าวอยู่ร้านอาหารไทยมีร้านอาหารไทยและ ร้านอาหารไทยนั้นนะอยู่ ถนน คนขับรถบอกว่าวันนี้โชคดีมากๆเพราะว่ารถของเราไม่เห็นติด ไม่เห็นรถติด ถ้าปกติเวลาเนี้ยเข้าฮานอยเนี่ยรถติดเยอะนะรถติดเยอะวันนี้เราโชคดี
โชคดี
แต่ยังเข้าไปดู ไม่เปิดอ่ะ
ดูรอบๆ ดูรอบๆ
อยู่ที่เขตเมืองทันสมัยพัฒนาของฮานอยห่างจากตรง
โจ้คนตั้งนาเสียวเป็นแบบเหมือน
รถแท็กซี่กันเนี่ย
จึงว่าเสียว
lái xe ด้านขวาของรถของเราเนี่ยเป็นโรงแรม5 ดาวนะครับโรงแรม5 ดาวก็ได้ก่อสร้างประมาณ100 ปีแล้วนะครับ
สาว
ไม่ใช่ <laughs> ผมผิดนะด้านขวาของรถของเราเนี่ยเราจะเห็นนะนั้นเป็นที่โรงดูแสดงโรงหนังนะครับเป็นโรงหนังปี 1945 ลัทธิคอมมิวนิสต์เวียดนามก็ประท้วงอยู่ตรงนี้2 ล้านคนนะครับประท้วงอยู่ตรงนี้ยึดอำนาจของฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้2 ล้านคนนะครับประธานาธิบดีโฮจิมินห์เป็นคนสูงสุดนะครับตรงนี้ก็เป็นที่สำคัญนะครับเป็นจุดเด่นสำคัญของฮานอยนะครับ
เอ อขอรถมอเตอร์ไซค์
นะครับ
ป้าจอดซ่อมของนอก ดีกว่าป้าจอดซ่อมของนอก
เก็บนะลูก
น้ำมันเย็น
ห้าใบก่อนก้า
วัดหนึ่งของเราจะรอวัดเขาของเราจะรอวัดหนึ่งขององค์
รอวัดหนึ่งฟังบรรยายก่อนนะครับ
ครับเชิญครับ
อีกกล้องเดียวอีกกล้องเดียว
โอ้ยคนนั่งไม่แข็งแล้ว
นั่งนั่งดี
อุ้ยนักเรียน
โอเคหนึ่งสอง
บางท่านเราบอกว่าอย่างนี้ครับลุงโฮ มาก็รับแขกอยู่ที่นี่เลยครับแต่ว่าด้านในนะชงมันโคลิเนียสีเหลืองฝรั่งเศสสไตล์เหมือนของฝรั่งเศสเลย สวยงามมากๆเลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าห้อง VIP ให้ลุงโฮทำงานอยู่ที่นี่ เลยก็ลุงโฮบอกว่าผมทำงานอย่างเดียวพักผ่อนอยู่ตรงที่อื่นเลยหลังจากนั้นเราจะไปดูที่พักผ่อนของลุงโฮนะ เขาเรียกว่าหมู่บ้าน54เพราะว่าปี54ลุงโฮมาอาศัยอยู่ที่นี่ลุงโฮก็ไปได้เลยครับยืนอยู่ที่ไหนแต่ว่าเข้าด้านในไม่ได้นะอันนี้เขาเรียกว่าทำเนียบประธานาธิบดี ของฝรั่งเศสสร้างขึ้นในคศ1910 ครับ อันนี้เพื่อใช้เป็นที่ทำการของผู้สำเร็จราชการฝรั่งเศสแห่งอินโดไชน่า เลยก็ปีคศ 1954 นี่ฝรั่งเศสหนีออกประเทศเวียดนามแล้วก็ส่งให้ทำเนียบนี่ให้ประเทศเวียดนาม เลยเขาจัดเป็นที่ทำงานของลุงโฮของประธานาธิบดีโฮจิมินห์ ในห้องกลางๆเนี่ยห้องพิเศษเลยครับแต่ว่าลุงโฮบอกว่าผมทำงานอยู่ที่นี่แต่ว่าผมไม่อาศัยอยู่ที่นี่พศ 1910 ครับ100 ปีนะครับ100 ปีนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมรักษาเหมือนเดิมเลยครับตอนนี้ก็เป็นที่รับแขกเมืองรอบๆเมื่อก่อนก็ท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณก็เขาก็มารับแขกอยู่ที่นี่ครับคนเวียดนามรับอยู่ที่นี่ครับ มีปืนใหญ่ด้วยนะถ้าเป็นคนผู้ใหญ่เนี่ยจะยิง21 ลูกหรือเนาะออกไปแล้วก็ถ่ายรูปแล้วครับ บอกว่าผมทำงานแต่ว่าผมไม่อาศัยอยู่บ้านหลังเลยก็ลุงโฮก็มาอาศัยบ้านเล็กๆเนี่ยเราจะเข้าไปดูนะเมื่อก่อนเป็นที่ของคนงานทำอยู่อาศัยอยู่บ้านหลังเนี้ยคนงาน ถ้าใครได้เราที่ได้นอกจากที่สุสาน ในปีคศ 1954 นะฝรั่งเศสหนีออกแล้วก็มาทำงานอยู่ นี่ครับเลยครับในการสูนะ สามการนี้ ของฝรั่งเศสนะครับ โปโยครับ นี่อันนี้
สวย รถสวยมาก
ไม่มีการกระสุนนะ
เนาะ
ยิงเข้าไม่ได้เลย ลูกปืนเข้าไม่ได้
อันใหญ่เลยนะลูก ข้ามไม่ได้
นี่นะ น่าจะของนี้
รถสวยมากเลย
เข้าไปถ่ายรูปได้ครับแล้วก็เรียบร้อยก่อนครับ
โอ้รถนี่สภาพดี
เชิญครับทุกท่านมาดูที่รถยนต์เมื่อยังมีชีวิตอยู่ชีวิตอยู่ใช้รถเป็นกันยังไงยี่ห้ออะไรเนี่ย พิเศษมีคันหนึ่งก็กันกระสุนนะ ตอนนี้ครับคณะเรากำลังจะถึงสามปลาลุงโหเนี่ย
จานสังกะสี เข้าเป็นสังกะสี
วิทยุอีกเครื่อง ขอโทษครับ ลุงโหเรียกปลาเขาเรียกว่าสับ นกยูง เมื่อก่อนเป็นสวนของลุงโหเนี่ยนี่เห็นไหมบ้านของลุงโหครับบ้านเล็กบ้านเล็กๆเนี่ย เขาชั้นเนี่ย ชั้นบนจะมี2ห้องครับ ห้องสุดท้ายเป็นห้องพักของโลและห้องแรกเป็นห้องสมุดครับชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องประชุม คณะภาพเบอร์เน่ใช่ไหมอันนี้ต้นนี้เห็นไหมรูปร่าง ไม่มันก็อย่างนี้ครับ ต้นนี้พิเศษเขาเรียกว่าต้นบุตรบอกครับ คณะนี้1957ครับ57ครับ เพราะว่าลุงโฮบอกว่าปกอยู่ตรงนี้บางทีลุงโฮจะดูจะเห็นว่าที่เมืองไทย ของลุงโฮพักผ่อนบนห้องนี้เป็นห้องสมุดของลุงโฮ ลุงโฮก็
ไม้เนี่ยมันเป็นไม้
ไม่สักไม่ดีเลยครับเนี่ยเตียงหลังเนี้ยก็ลุงโฮอาศัยอยู่เตียงหลังเนี้ย แล้วก็ในห้องนี้เราจะดูนะ ไม่มีอะไรเลยครับเราจะรู้สึกว่าลุงโฮเป็นคนพิเศษ ไม่เอาของใครเป็นของตัวเองเลยครับตลอดชีวิตของโฮเพื่อชาติหมดเลยครับ
คนอยู่นี่เราไปอาบน้ำอาบตาแหน
ก็มือปาก
มันได้ยินเสียงมันนึกว่า
เออนั่นฮะหาอาหาร
อาหาร น้ำหนองนี่
เขามาขายหรอ
เวลาที่ทานอาหารไม่เสร็จเลยผมเรียกปลาเลย แล้วก็แม่